ดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าภารกิจตอนเช้านะครับไก่เก้าฟ้าก็ เดินทางนะครับ ก็ตอนนี้ก็พักเที่ยงก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ มาพบกันนะครับกับไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับจับคู่มาเจอกับท่านนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่แปลมาเรียบร้อยนะครับเป็นดินแดนแห่งโจรสลัดนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วย เม็ดซ้ายอุปการซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็มาด้วยไม้โยงขวาเรือมเหสวนนะครับนะครับ มเหสวนก็ไม่เป็นไรขุนเราก็ไม่หลบนะครับอ้อร้อยตากดนะครับเรือสองลำนะครับ พร้อมที่จะคอมโบเรามานะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือหุบมา ข้างซ้ายนะครับ จะระเบิดเบี้ยไม่ได้แล้วครับนะครับ ก็กลับไปที่เดิมครับนะครับ กลับไปที่เดิมขุนมาแบบนี้ก็เอาเรือมาอีกลำหนึ่งนะครับ ก็ประกบคู่กันไปเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับไก่เก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่งเก่งนะครับไม่ใช่คนเก่งอ่ามีมีควบด้วยนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับจังหวะนี้ก็ ใช้เม็ดไปอ้อร้อดีกว่านะครับนะครับ เม็ดกินขึ้นไปต่อเม็ดเราไม่กินครับนะครับเรานิ่งไว้ก่อนนะครับ อ่าตีเบี้ยคู่ริมโยนโคนขึ้นไปก่อนครับ นะครับม้ามาต่อไม่ให้เสียจังหวะครับก็เอาม้ากินเลยนะครับ ม้ากินเข้าไปเบี้ยกินเข้ามาก็ มีจังหวะไหลโคนกับเบี้ยคู่ริมครับ แต่ใจต้องการเล่นเบี้ยคู่ริมก่อนนะครับจะไป ทำลายนะครับ หรือไม่ก็สร้าง สร้างจุดที่เป็นโจมตีนะครับนะครับเสริมโคนขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้จะกินไหมอ่าโยกม้ามาจะมากินเบี้ยเรางั้นนะครับ ขยับมาผูกครับนะครับ คู่ต่อสู้คงเอาเรือมากดแน่นะครับเพราะพยายามคนคนนี้ท่านนี้เล่นเรือเก่งนะครับอ่ะไปครับ โจรสลัดจะก็จะเก่งกันในการเดินเรือนะครับเสริมโคนมาอีกหนึ่งตัวครับก็กะจะคอมโบเราแน่นอนครับจังหวะนี้เราทิ่มไปก่อนนะครับ ถ้าขุนถอยเราก็กินเบี้ยครับปักโคนขึ้นไปครับลุกนะครับ ก็พยายามจะทำต่อเนื่องกินมาแบบนี้ก็ใช้โคนกินครับ เอาโคนจริงๆเอามาไปก็ได้นะนะครับไม่ทันแล้วครับมือไวนะครับก็เป็นเกมสิบนาทีนะครับนะครับก็ บางครั้งแต้มก็มีขาดขาดเกินเกินบ้างนะครับก็ ต้องเน้นความไวนะครับ คิดเค้นแต้มมากก็ไม่ได้นะครับ เอาเรือมาแบบนี้ เสริมม้าขึ้นไปก่อนครับนะครับ ขุนมาแบบนี้ ดันเบี้ยขึ้นไปจะช้าไปนะครับเอาเรือมาก่อนนะครับ ขยับเรือมาจับโคนเอาโคนมาผูก เอามารุก ขุนต้องไปอยู่ตากดนะครับเราถอยโคนมากินเบี้ยนะครับ นะครับ ถอยโคนขึ้นมาครับ โคนหนี อืม เอาเรือไปกด อืม จริงๆเราเอาม้าไปจับโคนจะไวกว่าไหม ไม่ได้ครับโคนเราจะขาดเราต้องกินกินกินแล้วก็เอาม้ามาจับ นะครับ คนเข้ามาไล่ม้าเราได้นะครับก็เดินไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับนะครับ เอามากินโอ้โห คู่ต่อสู้ท่านนี้ครับอือกินมาแล้วก็ต้องกินครับนะครับเสียคนหนึ่งตัวก็ไม่ว่ากันครับ เบี้ยอีกบานครับโอ้ยเราจะจนหรือเปล่าครับจังหวะนี้ก็ กินเข้าไปเขาลุกเราขึ้น อ่ะยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับกั้นใจสู้นะครับเอาขุนขึ้นไปนะครับ เรามีจังหวะนะครับนะครับ คู่ต่อสู้ยังเอาคนลุกคนลุกปุ๊บขึ้นไปเอาเรือลุกกินเรือนะครับเราจะมีจังหวะอีกหนึ่งทีนะครับนะครับ ขุนขึ้นไปครับ เราก็ไม่ต้องการให้ขุนคู่ต่อสู้หลบออกมาเหมือนกันครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะเอาเรือนะครับกินมาอ้าวจารุกทีเดียวจนครับอ่ะ ก็มาลุ้นกับไก่ก้าวฟ้ากันนะครับจังหวะนี้ก็เอาคนกินเปิดลุกไปก่อนนะครับ ขุนต้องกินหรือขุนหลบขุนหลบถอยคนมารุกนะครับขุนต้องกินกินม้าซ้ำ นะครับ ม้าซ้ำจะหนีไปไหนก็แล้วแต่นะครับเรามีเรือก่อกวนอยู่นะครับอ่ะ ก็ต้องให้ขุนเขาหลบออกไปนะครับให้ขุนเรามีจังหวะมุดออกไปนะครับเป็นนาคมุดบาดาลนะครับจังหวะนี้รุกไปก่อนครับนะครับ ลุกเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับขุนหลบมาแบบนี้ ถ้าเอาเรือลุกเขาจะขึ้นมาอยู่ใต้เบี้ยนะครับก็ไม่ดีเราก็จะโดนติดแต้มลุกจนครับ แต่ถ้าเราเอาม้ารุกอีกหนึ่งทีละครับอ่าม้ารุกก็ติดม้าไม่มีปัญหาครับเราเอาเรือซ้ำได้นะครับ นะครับเรือเรา คุมครองไว้นะครับนะครับ ขุนกลับมา เอาเรือรุกสอดหน้าขุนไปเลยนะครับ ลุกกินเบี้ยใช่ไหมกินเบี้ยไม่ได้เรือผูกนะครับลุกไปก่อนนะครับ พ่อสอนไว้นะครับ จังหวะนี้ อืม ลุกที่อืมจริงๆต้องใช้เรืออีกลำหนึ่งลุกนะครับ นะครับ เรืออีกลำหนึ่งลุกดีกว่าครับอ่ะไม่เป็นไรครับกลับไปแล้วก็กลับมาใหม่ครับนะฮะลุกไปอีกหนึ่งดอกนะครับ เหมือน เหมือน เราไม่ได้ลุกเป็นโรค โรคอะไรสักอย่างนึงต้องขอลุกนะครับ ค้างครับค้างไม่ไปนะครับ ไปแล้วครับลุกเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะครับ เอาเรือลำล่าง คุณไม่ต้องหนีคุณไม่ต้องหนีเราจะโดนเรือเขาก่อกวนนะครับนะครับ เขารุกเราสามารถมุดไปด้านข้างได้นะครับไม่จำเป็นต้องกินเบี้ยตัวนี้นะครับนะครับขุนขุนสีขาวจะเสร็จแล้วนะครับ อีกประมาณสามถึงสี่ทีนะครับ นะครับ ขึ้นมารุกลงไปรุกหนึ่ง สอง สามประมาณสามทีนะครับจังหวะนี้ก็เอาเรือรุกครับสองทีถ้าแบบนี้สองทีนะครับ แบบนี้สองทีอ่า เอาอีกทีนึงจนเรียบร้อยครับสวยงามนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่แชร์ก็ไลค์ก็ได้นะครับนะครับชอบใจกดไลค์ถูกใจกดแชร์อ่าแน่ๆ ทั้งแชร์ทั้งไลค์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ